ที่สำคัญจะดวงดีจะร้ายแค่ไหนนะครับ คุณต้องมีสตินะครับหลวงพ่อมหาตองจะบอกลูกศิษย์ที่วัดป่าวชิรบรรพตจะบอกลูกศิษย์ตลอดเวลาว่าอย่าโกรธนะครับ เมื่อคุณไม่โกรธนะครับ คุณจะมีความสุขไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะดีจะร้ายถ้าเกิดคุณมีสติ อย่าโกรธให้คนอื่นรู้นะครับ รักษาศีลให้เป็นศีลก็คือความสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ชื่อว่าศีลเมื่อคุณไม่ศีลไม่ขาด คุณก็จะมีความสุข ไม่ว่าดวงคุณจะดีหรือจะร้าย ดวงดีก็ยิ่งส่งเสริม ดวงร้ายก็อย่างน้อยจะไม่เกิดขึ้น สวัสดีครับ ผมกูลวิเชษฐ์บุญชาตานะครับ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ตามจักรราศีนะครับ ตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีมีนนะครับ สิบสอง ราศีนะครับ โดยการพยากรณ์อธิบายให้เข้าใจนะครับ ว่าก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาถึง สิบห้า ตุลานะครับ สวัสดีครับ ผมกูลวิเชษฐ์บุญชาตานะครับ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ตามจักรราศีนะครับ ตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีมีนนะครับ สิบสอง ราศีนะครับ โดยการพยากรณ์อธิบายให้เข้าใจนะครับ ว่าก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาถึง สิบห้า ตุลานะครับ ชาวราศีเมษนะครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ เพราะดาวอังคารโคจรทับราศีร่วมกับดาวมฤตยูนะครับดาวอังคารเป็นดาวอุบัติเหตุเจ็บป่วยการทะเลาะเบาะแว้งชีวิตจะมีแต่การทะเลาะขัดแย้งทุกเรื่องเลยครับ เพราะว่าดาวอังคารคือเป็นดาวภพมรณะมาเยือนนะครับ ก็จะมีการเจ็บป่วยมีการสูญเสียนะครับ และมาร่วมกับดาวมฤตยูเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน วิธีแก้ของดวงดาวอังคารเมื่อมาจรทับราศีต้องใจเย็นๆต้องมีสตินะครับ ถ้าอารมณ์ร้อนถ้ามีความโมโหก็จะเกิดการแตกแยก จะมีปัญหาทะเลาะเจ็บปวดเจ็บป่วยเลือดตกยางออกนะครับผมแนะนำนะครับวิธีการแก้นะครับก็คือไปบริจาคเลือดก็ได้ หรือทำฟันขูดค่าผินปูนก็ได้นะครับ จะช่วยได้ หรืออีกในทางหนึ่งนะครับก็คือควบคุมอารมณ์เพราะดาวอังคารคือดาวโมโห เป็นดาวโมหะจริต จะทำให้เกิดปัญหาการขัดแย้งได้ง่าย ใครที่มีคู่ครองคนรักก็ยิ่งต้องระมัดระวัง ใครที่ทำงานร่วมกันหมู่มากก็ต้องระวังการแตกแยก และที่สำคัญดาวอังคารคือโคจรราศีเมษคือดวงเมืองโลกนะครับ โลกยังมีปัญหาวุ่นวายไปอีกเกือบ สองถึงสาม ปีนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือคนที่เกิดราศีเมษให้ระวังมากๆการขัดแย้งการทะเลาะการเจ็บป่วยการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจะเกิดได้ง่ายนะครับสำหรับชาวราศีเมษ แต่ว่าระหว่างที่มีการเสียหายนะครับ การงานนะครับ การงานก็ยังถือว่าเป็นไปได้ดีนะครับ จะเป็นไปได้ดี จะทำให้คุณมีชื่อเสียงต่างๆ แต่ให้ระวังอย่าไปขัดแย้งทะเลาะเท่านั้นเอง รวมทั้งเรื่องครอบครัว ส่วนเรื่องการเงินนะครับ จะมีปัญหาการ ใช้จ่ายเงินมาก วิธีก็คืออย่าไปค้ำสัญญา อย่าไปผูกพันสัญญา ถ้าค้ำสัญญาคุณจะมีปัญหาไปอีกสามปีเลย ถ้ามองวิเคราะห์ไปนะครับ เพราะดาวราหูอยู่ในกระดุมพระราศีพฤกษ์จะมีปัญหาเสียทรัพย์เสียเงิน ถ้าคุณจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือไปเลย ถ้าเกิดคุณค้ำคุณจะเกิดปัญหานะครับ การเงินถือว่าหมุนเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง แต่ก็ต้องระวังการค้ำสัญญานะครับ ก็ราศีเมษถือว่าเป็นช่วงที่เดือนที่ค่อนข้าง ถือว่าหนักเอาการนะครับ ถือว่าเดือนตุลานี้เป็นเดือนที่หนักเอาการต้องมีสตินะครับ
Okay. Yeah. Run.